สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าแยกรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุด และเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคน มักก็ให้ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเรามาดูค่ะทุกท่าน วันที่1นะคะทุกคนใจให้เด่นรอบเช้า2และ1เด่นรอบบ่าย5และ4รอบเช้ามา1 4 9 1 1นะคะ วันนี้รอบเช้า1มา2เด้งนะคะทุกคนคู่1 1ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้อง รอบบ่ายใจให้5และ4มา4 9 6 6 4เด่นมา4นะคะ คู่9คู่6 4 4 6ใจไม่ได้จับให้นะคะทุกท่าน4 9 9 4ก็มาอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันวันนี้5กับ0ฮั่งเส็งหลุดหมดเลยนะคะทุกคนรอบเช้าเด่นมา1เด่น1มา2เด้งรอบบ่าย4มา1เด้งนะคะทุกคนไปต่อลุ้นต่อนะคะ วันนี้คู่หลุดนะคะวันที่1นะคะ มาต่อวันที่2ค่ะ จากวันที่2จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้จะได้อยู่ที่รอบเช้า6และ5เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ6 9 6 8 6 1 6 6 6 4 6 7 5 6 5 9 5 8 5 1 5 4 5 7เด่นรอบบ่ายอยู่ที่9และ8มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ9 6 9 5 9 1 9 4 97 98 8นะคะ 86 85 81 84 83 87นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาค่ะมาดูคู่ตัวเด่นด้วยกันค่ะ65 98 69 68 56 59 58 9กับ8รอบบ่าย96 95 98 8ค่ะ86 85นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนรวมกับเลขเบิ้ลประจำวันก็รอบละ2คู่นะคะ เลขเด่นประจำวัน วัน ศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66กับ11นะคะ6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น66 61ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน5นะคะ56 51ติดคู่ตัวเด่น56 65นะคะ9กับ8รอบบ่ายและ6กับ1เด่นประจำวันเป็น96 91ติดคู่ตัวเด่น9669นะคะทุกท่านค่ะ8ค่ะ86 81ติดคู่ตัวเด่น86 68นะคะประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะก็ แล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้นะคะถ้าท่านชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านหรือว่าใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทาง ฮั่งเส็งนะคะวันที่2สิงหาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ